สวัสดีครับ มาครับ FC ทุกท่าน ใครยังไม่นอนนะครับ มีโปรโมชั่นมาแบ่งปันนะครับผม เบาๆนะครับ ราคาแบ่งปัน มา เอาไวๆนะครับ องค์แรกบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะ เนื้อสวยนะครับ สภาพใช้ช้ำๆหน่อยนะครับ นี่ ส่องให้ชม เนี่ย เนื้อจัด พิมพ์สวยพิมพ์โอเคเลยนะครับ พิมพ์น่ารักดีนะครับ พิมพ์เป๊ะเลยนะครับ เนื้อขาวๆขาวแบบงาช้างเลยครับผม สภาพใช้นะครับ แต่สึกไม่เยอะยังเห็นองค์พระนะครับผมพระบางๆนะครับ นี่ฮะ ส่องไวๆนิดหนึ่งเนาะมีหลายองค์นะครับ ชมด้านหลังนี่ ชัดเจน หลังก็มีคราบจากการใช้นะครับรอยตังอิ้วเน่าๆเนาะ นะครับ มีการหลุดล่อนของมวลสารนะครับ อันนี้บรรยายด้วยภาพนะ 2,500 ครับผม 2,500 บาทครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ดูแลชอบทักมานะครับผมขอรูปเพิ่มเติมนะครับ มา องค์นี้เป็นฐานแซม นะครับ ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับส่องให้ชม เนื้อดีนะครับเน่าๆนะ นี่ อันนี้รอยซ่อมนะครับ ซ่อมเก่านะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับเนื้อสวยนะครับ เนื้อจัด เน่าเลยนะครับ ด้านข้าง เก่าจริงนะพระองค์นี้เก่าจริง เนี่ยมีเม็ดขาวคุณเห็นไหม เม็ดวรคัง ด้านข้างข้างสวยนะ นี่ฮะ ซ่อมแบบนี้นะ ซ่อมเก่านะครับ พระมันเหมือนบิน ไม่ได้หักนะตรงนี้นะบินออกมากระเทาะบินออกมานะครับแล้วก็แปะไว้เหมือนเดิม ด้านหลังนี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ มีซ่อมตรงนี้นะครับ ซ่อม2แผลนะครับ ตรงนี้หักปิ่นมุมบนนะครับ นี่ ซ่อมธรรมชาตินะครับ เนื้อสวยนะหลังสวยนะครับ FC แบบนี้ก็ใช่ว่าจะได้ เจอ บ่อยๆนะครับ ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ 2,500 นะครับผมจัดไปนะครับใครชอบจัดไปนะครับเนื้อสวยอยู่นะครับนี่ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ FC ที่ไม่มีไลน์สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนจาก QR Code ที่ผมลงไว้ให้นะครับ ถ้าเพิ่มไม่ได้ก็โทรมานะครับโทรมาก็ได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผม แอดเพิ่มเพื่อนไปเองก็ได้นะครับโทรมาบอกเบอร์นะครับ นี่ ตรงนี้ก็เนื้อสวย ตรงนี้เป็นทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ FC เนื้อแน่นๆนะครับน้ำหนักดีตรงนี้ น้ำหนัก บึกบักเลยนะครับทิ้งตัวดี หน่วงมือดี นะฮะ ชมด้านข้างผมจะส่องไว้นิดหนึ่งนะครับเนื้อสวยนะครับ เพราะพระมีหลายองค์นะครับคลิปมันจะได้ไม่ยืดยาว จะได้ดูไม่น่าเบื่อ เล็บนี่มัน ขอโทษทีนะมันล้างไม่ออกอันนี้ผมกินมังคุดกับกินเงาะนะเป็นยาง นะครับไม่ได้ดำจากอะไรนะ ยางมังคุดยางเงาะนะครับ นี่ครับเนื้อสวยนะครับเนื้อแน่น นะครับ นี่ ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ FC นี่ฮะ องค์นี้ไล่หลังสวยนะเห็นไหมหลังยุบเป็นแอ่งเลย นะครับ ตรงนี้มันเหมือนมีคราบลักด้วยสักอย่าง หรือคราบกุก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ดำๆเหมือนคราบกุ เนี่ย หลังสวยนะครับ เนื้อสวยเนื้อดีเลย นะครับ แน่นน้ำหนักดี น้ำหนักหน่วงมือดีนะครับ ทรงเจดีย์ 2,500 นะครับ 2,500 ครับทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับน้ำหนักดีหน่วงมือหลังสวย ทักมานะครับ ส่งกันไวๆนิดหนึ่งนะ องค์นี้เป็นทรงเจดีย์โยนะผมตีเป็น วัดระฆังนะครับเนื้อสวยเลยนะครับ พระเก่าจริงองค์นี้นะ เก่าแห้งเลยนะครับเหมือนพระไม่ได้ใช้เลยนะครับ ดูนะเนื้อสวยนะครับ มีแตกลายงาหน่อย นะครับเห็นไหม แตกลายงาพอสวย เนื้อจัดเลยนะครับ FC นี่นะ มีบิ่นเก่าตรงซุ้มล่างนะครับ นี่มีเม็ดแดงไหมครับ FC เห็นไหมครับ เม็ดแดงเม็ดพระซุ้มกอเม็ดพระกำแพงนะส่วนผสมในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม นี่ฮะ เนื้อจัด เก่า นี่ เจดีโย จัดจริงๆตรงนี้นะครับ ชมด้านข้าง ข้างสวยด้วยนะครับ นี่ แห้งนะพระเหมือนเก็บพระเก่าเก็บ แห้งๆนะครับแต่หนึกนุ่มนะ พอส่องเข้าไปก็เจอความหนึกนุ่มนะครับ มวลสารดีน้ำหนักดี ใช้ได้น้ำหนักก็ประมาณนี้คือพระมันแห้งนะพระเขาแห้งนะครับนี่ ถ้าใช้หน่อยก็จะหนึกนุ่ม นะครับ องค์ไม่ใหญ่เจดีโยองค์จะไม่ใหญ่นะครับ ที่บางคนเรียกเจดีเล็กนะครับ แต่พระก็โยโย่เขาเรียกได้สองอย่างเจดีโยเจดีเล็ก นะครับถ้าล่ำๆก็เจดีใหญ่นี่ฮะ เม็ดแดงๆ 2,500 ครับนะครับ 2,500 บาทนะครับผม เจดีโยระฆังนะครับทักมานะครับผมมาองค์สุดท้ายแล้ว องค์นี้ ผมดูเป็นบางขุนพรหมนะครับน่าจะเป็นพิมพ์ เรียกสังกติตีตูมนะตีตูมนะครับ มันจะก้ำกึ่งระหว่างเกศบัวตูมกับพิมพ์สังกตินะครับเขาเรียกตีตูมเนื้อดีมากนะครับ ดูเนื้อนะเก่ามันมากนะครับ พาได้หนานะครับตรงนี้ ดูเนื้อนะ นี่มีขวดเทาตรงหัวมุมเนี่ยนะครับ ขวดเทานี้จะมีในบางขุนพรหมนะครับ เนื้อมันมากตรงนี้นะมีคราบๆหน่อย องค์นี้เอาไม่แพงเอา 1,500 นะครับเอาไวๆพระไม่สวย นะครับเอา 1,500 พอ 1,500 นี่ไม่ต้องต่อแล้วนะพร้อมส่งนะครับผม มันมากดูเนื้อนะครับ เนื้อดีนะเนื้อดี พระช้ำแต่เนื้อดีไม่ธรรมดานะครับ นี่ เนื้อจัดมากนะครับ ด้านหลัง ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ FC ทักไลน์มาหรือโทรมานะครับแล้วก็ สื่อสารกันทางไลน์นะครับผมนะครับเวลาส่งพระส่งของโอนเงินโอนอะไรก็ต้องใช้ไลน์เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเป็นหลักฐานในการยืนยัน การโอนเงินยืนยันการส่งของยืนยันรูปภาพนะครับผมว่าเป็นองค์เดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะเม็ดแดงเม็ดพระกำแพงนะครับชัดเลย นะครับ นี่ สังกติตูมนะองค์นี้นะฮะตีตูมตีตูมนะครับเอา 1,500 พอนะครับไวๆไม่แพง ประมาณนี้ครับ FC EP นี้นะ เอาไวๆนะครับราคาแบ่งปันนะครับไม่แพง สนใจยังไงทักมานะครับ ผม โอเคนะครับ